อันนี้เซอร์ไพรส์จากผมนะครับ หลังจากออกรายการโหนกระแสไปเมื่อวานสร้อยเส้นนี้กลับมาแล้วครับหนึ่งเส้น ครับขอโทษจริงๆมันจำเป็นที่ผมต้องถามผมไม่ถามไม่ได้สิ่งที่คุณกำลังบอกมาเนี่ยคุณไม่ได้บังให้กับรัฐมนตรีบางท่านใช่ไหม
ถามเลยค่ะ ไม่บังค่ะบังทำไมเพราะว่าถ้าวันเนี้ยเอ่ยว่าเป็นของรัฐมนตรีแล้วเงินตุนที่ตุนจ่ายไปอ่ะมันก็ไม่มาตกที่ตูนสิคะพี่หนุ่ม
แล้ว
8 ล้านนะคะหนูรวบรวมเงินตั้งกี่ปีกว่าหนูจะได้8 ล้านอะ
คุณตูนยืนยันว่าคุณตูนเป็นคนครอบครอง สร้อยเส้นนี้ไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับ
ค่ะ
คุณรับไปในราคาเท่าไหร่ครับ
8 ล้านค่ะ
8 ล้านบาท
ค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆคุณดิวถึงนำสร้อยเส้นนี้ไปวางไว้กับคุณฮะคุณรู้จักคุณดิวมาก่อนหรือว่ายังไงฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยรู้จักคุณดิวผ่านรุ่นน้องเพื่อจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะคือทำการค้าต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันมาตลอดก็ถือว่าก็เห็นว่าคุณดิวอริสราใครๆก็อยากรู้จักเนาะเขาก็มีเครดิตมีชื่อเสียงเราก็คิดว่าอย่างน้อยคบกันเอาไว้ก็โอเคค่ะ เชื่อคุณดิวมาตลอดว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของคุณดิว
คุณได้เจอคุณดิวไหม
ได้เจอค่ะ
ได้เจอกับตัวนะฮะ
ได้เจอค่ะเพราะว่าเรามีการคุยโปรเจกต์กันก็ไปที่บ้านที่คอนโดอะค่ะ
ครับผมคุณจ่ายเป็นเงินสดหรือโอนเข้าครับ
หนูรวบรวมเงินสดให้
รวบรวมเป็นเงินสดให้นะฮะทำไมถึงจ่ายเป็นเงินสดครับทำไมถึงไม่โอนเข้า
ใช่ค่ะ เพราะว่า คือไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นค่ะต้องใช้เวลาแล้วก็เราอ่ะบางทีเราจะต้องมีจ่ายของเพราะเราจะซื้อของอย่างเงี้ยค่ะเราก็รวบรวมให้
คุณได้มีการทำสัญญาไว้ไหมฮะ
จริงๆจะบอกเป็นความผิดพลาดของตัวเองไม่ได้ทำสัญญาเลยแต่ว่าใช้เป็นแชทในการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณดิวเนี่ยก็จะบอกว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ก็คือบอกเป็นของตัวเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณได้มีการ
ก็เชื่อมาตลอด
เบื้องต้นได้มีการไปเช็คไหมครับเช็คกับ
ไม่เช็คเลยตูนยังบอกว่านี่ไงคือด้วยความที่เอาของมาคืนวันนี้มีการตรวจเช็คใช่ไหมคะแต่ตูนไม่เช็คเลย
ไม่เช็คอะไรเลย
ตูนน่าจะได้ให้น่าจะให้เงินไปประมาณช่วงปลายสิงหา
คงได้ยินคำพูดของคุณดิวที่พูดไปเองผมจำเป็นต้องถามคำถามนี้ผมไม่รู้ว่าคุณจะอึดอัดที่ต้องตอบหรือเปล่า
เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
คุณดิวบอกเลยว่าเป็นเรื่องจริงที่สร้อยเส้นนี้อยู่กับรัฐมนตรีท่านหนึ่งโดยการมีผู้ใหญ่คนหนึ่งรับไปแล้วก็เอาไปไว้ที่กับทางฝั่งของท่านรัฐมนตรีคุณหรือเปล่า
บุคลิกหนูเป็นรัฐมนตรีไหมคะ
คุณไม่ใช่อยู่แล้ว
<laughs> จริงๆไม่ใช่คือจะบอกว่า
แต่ประเด็นคือคุณเป็นผู้ใหญ่คนนั้นแล้วเอาไปฝากรัฐมนตรีหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะคืออย่างนี้ค่ะด้วยความที่ว่าตูนน่ะทำธุรกิจนะคะแล้วตูนน่ะก็รู้จัก connection เยอะตูนมีปรึกษาทั้งเรื่องโปรเจกต์แล้วก็เรื่องสร้อยว่าเอ๊ะมีคนจะเอามาฝากไม่ได้เอ่ยชื่อคุณดิวเลยมีคนจะเอามาฝากหลายๆท่านเลยแล้วคนก็บอกว่าปฏิเสธไปไม่ช่วยเพราะบอกว่าอย่าไปยุ่งเลยของแบบนี้มันสืบที่มาที่ไปลำบากแต่ด้วยความที่ตูนน่ะก็เอ้ยสนิทกันเราคุยกันอยู่เกือบทุกวันนะคะก็เลยตัดสินใจช่วยเอง แล้วของก็อยู่ที่บ้านตูนแต่ว่าคุณดิวอาจจะไม่ได้ทราบหรือยังไงตูนไม่แน่ใจแต่ว่าของอะอยู่กับตูน ผู้น้อยอ่ะตูนไม่อยากจะเหมือนแบบดึงท่านขึ้นมาเพื่อที่จะมาให้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังพยายามจะช่วยเหลือคนคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คุณตูนผมขออนุญาตถามอีกหนึ่งคำถามผมขอโทษจริงๆมันจำเป็นที่ผมต้องถามผมไม่ถามไม่ได้
ถามเลยค่ะ ค่ะ
สิ่งที่คุณกำลังบอกมาเนี่ยคุณไม่ได้บังให้กับรัฐมนตรีบางท่านใช่ไหม
ไม่บังค่ะบังทำไมเพราะว่าถ้าวันเนี้ยเอ่ยว่าเป็นของรัฐมนตรีแล้วเงินตูนที่ตูนจ่ายไปอ่ะมันก็ไม่มาตกที่ตูนสิคะพี่หนุ่ม
อืม แล้ว
8 ล้านนะคะหนูรวบรวมเงินตั้งกี่ปีกว่าหนูจะได้8 ล้านนะ
8 ล้านคุณจะทำยังไงคุณดิวต่อ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่า เมื่อก่อนเราไม่ทราบแต่วันนี้เราทราบแล้วว่าเจ้าของจริงๆคือใครตูนก็แสดงความบริสุทธิ์ใจตูนก็ใจอ่ะพี่หนุ่มถ้าเจ้าของเขามาทวงอ่ะ เราก็คืนจริงๆเมื่อวานอ่ะตูนติดต่อไปก่อนที่คุณเมย์จะมาออกโหนกระแสอีกนะ
อืม
แล้วก็บอกกับคุณเมย์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเดี๋ยวตูนจะเอาของมาคืนเลยแล้วเดี๋ยวตูนอ่ะเหมือนมีวิบากกรรมร่วมกันเนอะเพราะนั้นน่ะเดี๋ยวตูนจัดการกับทางฝั่งคุณดิวเอง